อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ นะฮะ ก็ สวัสดีครับ ผมท็อปจากเต็นท์ Top เท็น Garage รถมือสองคุณภาพดีต้องที่ Top เท็น Garage ดึกๆอย่างเงี้ย มีเรื่องผีในรถมือสองเล่าให้ฟัง เคยเจอมากับตัว นะฮะ เข้ามาฟังกันได้นะ บางทีวิชาการเกินไปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องรถมากเกินไปเนี่ย คนก็ไม่ได้ชอบหรอกอันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะฮะ มันเป็นช่วงเวลาเนี่ยแบบนี้ด้วย นะฮะ ช่วงแบบเลิกงานหกโมงเนี่ย นะครับ นะเมื่อก่อนผมก็มีออกกำลังกายเนาะ วิ่งแล้วกันวิ่งแล้วกันผมจะไม่บอกว่าสถานที่ไหน ไม่บัฟใคร ไม่ว่าใครไม่พูดถึงใครทั้งนั้น เอาเป็นว่าผมเห็นมากับตาตอนวิ่งออกกำลังกายตอนหัวค่ำเนี่ยตอนเลิกงานเนี่ย นะฮะแต่หลายปีมาแล้ว หลายปีมาแล้ว นะ อ่า เดี๋ยวมาฟังกันนะครับนะวิชาการก็แยะ นะขายรถก็เยอะ มาฟังคอนเทนต์นี้ นะ มันเจอในครั้งเดียวในชีวิตของผมจริงๆนะฮะ นะ ฝากไลค์ฝากแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเข้ามาพูดเล่นกันได้นะฮะ หลังเลิกงานแล้วครับชิลฮะ แบบคุยกันแบบเพื่อนพี่น้องกันเลยครับนะฮะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกัน นะครับนะเดี๋ยวผมจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกัน ผีรถมือสอง แม่งเห็นกับตาเลย ไม่ได้เมาด้วย เหล้าสักหยดก็ไม่ได้กิน นะฮะนะเหล้าสักหยดไม่ได้กิน บอกเลย นะฮะแค่หลังเลิกงานยังไม่ทันไปกินเหล้าเลย นะครับนะนอนพักผ่อนปกติไม่ได้บูงานขนาดนั้นไม่ได้อดหลับอดนอน นะฮะนะ อ่านะ อ่ะ ผมเล่าให้ฟังนะครับพอดีนึกขึ้นได้ทานข้าวเสร็จนะครับนะหลายปีแล้ว หลายปีแล้ว เลิกงาน เลิกงานก็ ปกติผมจะทำงานนะนะฮะมันจะไม่มีสมาธิหรอกในช่วงกลางวันนะ นะครับนะผมจะทำงานทั้งวันเลยช่างเข้าช่างออกลูกค้าเข้าออกโทรศัพท์อะไรโคให้วุ่นวายนะครับไฟนงไฟแนนซ์รับจงรับจองแล้วก็แล้วแต่นะครับในช่วงกลางวันปุ๊บ เป็นโรคอย่างหนึ่ง ตกเย็นเนี่ย ผมจะมานั่งเก็บงานเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร อ่ามาลง ยุคเมื่อก่อนลงเน็ตเนาะ นะเฟซมันก็มีเล่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้หนักหนาอะไรแบบนี้นะฮะนะ อ่า ก็ลังนั่ง พิมพ์นะโพสต์รถลงไป นะครับนะ ประมาณสัก ทุ่ม ทุ่มทุ่มครึ่งเนี่ยผมก็จะเป็นอย่างเงี้ยเปลี่ยนรองเท้าวิ่งแล้วนะครับก็เสื้อทำงานเนี่ย เปลี่ยนกางเกงหน่อยยีนมัน มันเหม็นเหงื่อนะ ผมก็วิ่งเลยนะเพราะว่าผม มีปัญหาเกี่ยวกับ สุขภาพนิดนึงหมอเลยบอกว่าให้ออกกำลังกายหน่อยนะครับนะให้ไปเผาผลาญไปเบิร์นไขมันหน่อย นะฮะผมก็วิ่งไป มันก็ ก็ไม่มีอะไรนะ แต่ปุ๊บผมไปเจอรถกระบะคันหนึ่ง นะคือวิ่งไประยะหนึ่งแล้วกันนะไปพูดเยอะไม่ได้หรอกนะครับนะการที่พูด ให้ตัวเองดูดีแล้วคนอื่นดูแย่ผมไม่เอานะครับนะวิ่งผ่านหน้ารถกระบะคันนั้นคุณ ก็ ผมก็ไอ้เหี้ยแม่ง โทษนะตาฝาดปะวะ นะหนึ่งรอบเห็นคนนั่งในรถ นะ ปุ๊บวิ่ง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 คือผมจะวิ่งประมาณนักสามสี่รอบอะผมไม่ใช่นักวิ่งอะนะครับไม่งั้นเข่าพังหมดอะนะครับนะก็วิ่งวิ่งวิ่งไปปุ๊บก็ดูเวลาก็พักบ้างอะไรบ้างนะครับมีพวกเรียกกินบงกินเบียร์บ้างคอยจะพาให้พังอยู่เรื่อยนะฮะการออกกำลังกายของผมเนี่ย นะฮะนะปุ๊บวิ่งต่อ รอบสองเว้ย คือจากจากตอนรอบแรกเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ถูกต้องไหมแล้วผมไม่ชอบไปจ้องใครเดี๋ยวหาว่าไปแบบสอใส่เกือกเขาเผื่อเขามีลูกค้า เผื่อเผื่อเขาไปนั่งเล่นในรถอ่ะเออนะพูดกว้างๆอย่างนี้แล้วกันนะเผื่อเผื่อเขา นั่งเล่นในรถแล้วกันนะครับนะเออเขายังไม่กลับหรือเขาไปนั่งนอนในรถรอคนอะไรก็ตามแต่นะครับนะ รอบสองผมเริ่มเริ่มจ้องเว้ยว่ามันเริ่มดึกไง มันเริ่มดึก ดึกปุ๊บรอบสองเริ่มจ้องเว้ยไม่กล้าก็ไม่กล้าจ้องมากนะครับเพราะบางทีคนเรามันก็ทำธุระอะไรส่วนตัวในรถใช่ไหมฮะ นะแล้วก็ค่ำคืนด้วยไปจ้องรถชาวบ้านก็ไม่เข้าไม่ค่อยเข้าท่า วิ่งวิ่งวิ่งรอบสามเว้ย ผมก็ชะลอสิครับ นะไม่กล้าสอใส่เกือกแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่กล้าจงแจ้งเดี๋ยวเขาจะมายุ่งอะไรกับชีวิตฉันนะครับรอบสองนี่วิ่งวิ่งช้าหน่อย นะจากหางตาใช่ไหมเริ่มไม่หางตาเริ่มเอียงละเริ่มช้าเริ่มดูละ เออว่ะ ชัดเว้ย เห็นเว้ย แต่พอจ้องคุณ พอมันเริ่มโฟกัสอะ มันจะค่อยๆเลือนลางไปเข้าใจปะตอนแรกอุ๊ย พอปุ๊บคนมันเริ่มมีสติใช่ปะ พอเริ่มมีสติ มีสติปุ๊บ มันเหมือนคลื่นวิทยุอะ มันเริ่มไม่ตรงหรือไงไม่รู้ มันก็ค่อยๆจางหายไป ค่อยๆจางหายไปผมก็คิดในใจ เอ๊ะสงสัยอาการหนักเว้ย นะทำงานหนักไปปะวะเพลียปะวะ นะครับนะเออ อาจจะเป็นแสงสะท้อนก็ได้กับหน้ากระจกเนาะเพราะมันมีเสาไฟฟ้านี่แล้วเขาก็จอดอยู่ว่าวิ่งวิ่งวิ่ง เออ ขอโทษฮะไม่มีรอบที่สี่แล้วครับผม ไม่ลาก่อนเลิกเลิกออกกำลังกายนะครับไม่เอานะครับนะไม่สนไม่ดูแล้วนะเลิกออกกำลังกาย พีค พีค ผ่านไปประมาณ สองสาม วันคุณ สองสาม วันนะ เออ มันก็มีคนบอกถึงรถคันนั้นนะ ที่ผมวิ่งผ่านนะ เออผมก็เลยพูดคุยกับคนที่รู้จักแล้วกันเนาะพูดคุยกัน เออเอ รถคันนี้มันเป็นยังไงบ้างอะ เขาก็ เขาก็พอรู้แหละนะแต่ผมจะไม่ไปยุ่งเรื่องคนอื่นเขานะ นะครับไม่ไปยุ่งเรื่องคนอื่นเขา เขาก็บอกว่ารถมันก็มีโดนมาแหละ แต่ผมไม่รู้โดนมากโดนน้อย นะครับนะหรือว่ามีชนใครมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมอะสายมูมูจ๋าเลยแหละ นะครับนะเออคือไอ้ของพวกเนี้ย ผมไม่เอาเข้าเต็นท์แน่นอน ไม่เอาเข้าบ้านด้วย นะครับนะเออคือผมก็กลัวมีความกลัวนะผมเป็นคนกลัวผีนะครับผมบอกก่อนนะฮะเห็นหน้าเงี้ยใจไม่ได้กล้านะครับผมน้ำเสียงเงี้ย ไม่ได้ชอบอยู่คนเดียวนะฮะมืดมืดไม่ชอบนะครับนะอ่าอันนี้แจ้งกันก่อนนะครับแต่อันนี้บอกเล่าให้ฟังนะครับแล้วผมก็มูด้วยแต่ก็กลัวนะครับนะอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังคือไม่อยากวิชาการเยอะเล่าประสบการณ์นะรถมือสองที่ผมเคยวิ่งผ่านและเห็นแล้วกันเพราะออกกำลังกายช่วงเย็นไม่พูด ว่า ของใคร เจ้าไหนลูกค้าหรือไม่ลูกค้าผมไม่พูดนะผมเอาเป็นว่าแค่วิ่งผ่านเพราะผมออกกำลังกายช่วงเย็นหลายปีมาแล้วไม่ใช่ตอนนี้ด้วย นะแล้วพอดีว่าเออผมไปถามว่ารถคันนั้นเป็นไงก็มีโดนมาจริง มีโดนมาจริงนะครับนะแต่ผมก็จะบอกนิดนึงนะ ถ้าคุณเชื่อเรื่องสายมูเนี่ย ไอ้รถพวกเนี้ยอย่าหาเข้าบ้านนะ อย่าหาเข้าบ้านอย่าหาทำ นะครับนะส่วนเต็นท์รถเนี่ย นะ บางเจ้าเขารู้อยู่แล้วเขาจะไม่เอารถพวกนี้เข้า แต่บางเจ้าเขาไม่สน นะผมอ่า ไม่ได้คุยว่าใครดีกว่าใครนะอย่ามาจับประเด็นผิดนะฮะอย่ามาดราม่านะแต่เอาผมแล้วกันนะ พวก คนไทยสมัยก่อนนะนะเขาไม่ชอบหรอกไอ้พวกเสนียดนะหรือคำว่าจันไรหรือคำว่าอัปมงคลเนี่ยนะครับเขาไม่หาใส่ตัวนะครับเขาไม่เอามาใช้เขาไม่เอาเข้าบ้านไม่เอาเข้าเรือน ไม่เอาเข้าเต็นท์หรอกนะครับไม่เอาเข้าสถานที่ทำงาน นะผมเจอมากับตัวนะครับนะเออก็เลยมาเล่าให้ฟังแล้วก็อันนี้ที่ไม่เกี่ยวกันนะอันนี้เขาเป็นจิตอาสานะเป็นร่วม เป็นมูลนิธิมูลนิธิหนึ่งแล้วกันนะที่เขาเก็บศพไปช่วยจิตอาสานะครับนะ บางสถานที่เขายังเข้าไม่ได้เลย มันอยู่ที่เจ้าของเขาจะอนุญาตให้เข้าหรือไม่บางคนถือ บางคนไม่ถือ นะครับนะแต่ก็ไม่ได้บอกว่า รถคันนั้นเป็นรถร่วมนะคุณไม่ต้องปฏิปต่อเรื่องนะครับนะนะเอาเป็นว่าผมเคยเจอแล้วกันแล้วคราวนี้ตรวจรถให้ดีแล้วกันนะครับนะว่ารถคันนั้นน่ะเคยชนหนักพลิกคว่ำ นะ น้ำท่วม นะ อะไรมาหรือเปล่าอุบัติเหตุมาหรือเปล่า นะครับเราก็สามารถตรวจสอบได้นะครับนะเบื้องต้นนะครับนะอย่างที่บอกเนี่ย หัวน็อตนะ เม็ดอาร์คเม็ดกระจกแนวเชื่อม และแถมอีกนิดนึงก่อนที่จะ ปิดเทปนี้กันไป ผมเคยตรวจรถ ที่น็อตไม่ขยับ ผมเคยตรวจรถ ที่ ไม่เคยสะกิดสะเกาผมเคยตรวจรถที่สีเดิม ตะเข็บเม็ดอาร์คแนวเชื่อม เดิมหมดแต่ เม็ดกระจกเปลี่ยนและเป็นฝั่งคนขับ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่ได้ซื้อนะ ผมกับลูกน้องช่วยกันตรวจนะครับนะสองตาเนี่ย กับประสบการณ์นะครับแล้วก็หลายสิ่งอย่างเนี่ยบางทีมันต้องมีผู้ช่วยครับ นะผมให้ลูกน้องช่วยดูลูกน้องเจอ ไอ้ ปลายกระสุนอะในรถอะแล้วมีคราบเลือดที่พรม นะครับแล้วกระจกแตกบานเดียวแล้วเขาเปลี่ยนกระจกมาเป็นฝั่งคนขับ เขาเปลี่ยนมานะฝั่งคนขับนะรถไม่ชนนะครับ กระจกแตกบานเดียว นะฮะอ่าแต่ถ้าคิดในแง่ดีเนาะคือถ้าไม่เห็นไอ้ปลายลูกกระสุนเนี่ย ก็อาจจะโดนทุบกระจกเอาของในรถถูกต้องไหม หินดีด อ่ากิ่งไม้หล่นใส่อะไรก็ตามแต่ก็อาจจะเป็นไปได้แต่เนี่ยเจอปลายลูกปืน ในรถแล้วก็มีคราบเลือดอยู่ด้วย ซึ่งผมก็งงนะจริงๆเขาไม่น่าพลาดนะครับ เข้าใจไหมครับอย่างน้อยเขาก็น่าจะไป เข้า car care บ้างแหละ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับซึ่งซึ่งอันนี้จริงๆนะอันนี้จริงๆแต่ผมก็ไม่ใช่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับนะว่าไอ้คราบเลือดนั้นมันคราบเลือดอะไรนะครับอาจจะเป็น ซกเล็กหรืออาจจะเป็นลาบเลือดหล่นก็ได้นะครับนะแล้วก็มีไอ้ไอ้ปลายลูกปืนเนี่ยมันเหตุบังเอิญไงแต่ให้ผมคิดยังไงอ่ะ มันมีปลายลูกปืนอ่ะกระจกมันแตกมาบานเดียวซึ่งเขาเปลี่ยนมาเนี่ยแล้วมันมีคราบเลือดอ่ะ นะอันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะให้ฟังไม่ได้บอกให้กลัวนะครับแต่มาเล่ากันแบบว่าเอออย่าไปวิชาการแจ๋เอ่อจ๋านะครับนะแต่ ผมจะบอกว่า คิว เอ คิว ซี อ่ะนะเขาจะใช้ตาดู หูฟัง สมองคิดนะครับสัมผัสนะรูปรสกลิ่นเสียงนะครับแล้วก็เครื่องมือนะครับท้ายที่สุดนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับดูนะครับรถคันไหนที่เป็นรถมือสองนะครับ ถ้าคุณดูแล้วมันไม่สบายใจ นะคุณอย่ามาเชื่อผมนะครับคุณไม่ต้องเชื่อใครคุณเชื่อตัวเอง เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ฟัง นะ แล้วใช้ตัวเองเป็นเครื่องมือวัดเพราะรถคันนั้นคุณเอาไปใช้ นะครับฟังได้ เก็บประสบการณ์นะตาดูหูฟังสมองคิดนะครับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะแล้วก็เครื่องมือนะ นะครับนะอ่าแต่ว่าถ้าไปคุยเรื่องยานนู่นนี่นั่นน่ะ ผมว่าเกินเบอร์ผมแล้วนะครับนะเพราะว่าถ้าเชื่ออะไรที่มันไร้เหตุผล นะครับ มันไม่ใช่ตรรกะแบบปกติหรือวิธีคิดของคนทั่วไปอันนั้นงมงายนะฮะไม่เอา นะครับนะเอาแต่พอดีพองามเดินทางสายกลางแล้วตัดสินใจดูว่า รถคันนั้นเป็นยังไง นะครับนะอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับนะแล้วก็พิจารณาดูเอาเพราะว่าใครที่เสียเงินก็แล้วแต่ผมไม่ได้บอกว่ารถเฉพาะรถยนต์นะครับอาจจะเป็นมอไซค์หรืออาจจะเป็นของอะไรที่คุณจะต้องซื้อเข้าบ้าน นะครับที่เป็นของมือสองเนี่ยตรวจนิดนึง เช็คหน่อยนึง นะครับเราจะได้เอาของที่ดีและเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง แก่ที่บ้าน แก่ครอบครัว นำเข้ามาในบ้าน นะครับนะจะได้ไม่ต้องมีอย่างอื่นติดตามมาด้วยนะครับนะอันนี้ก็บอกเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะก็ก็เห็นว่าหัวค่ำหัวค่ำนึกขึ้นได้เรื่องนี้ซึ่งจริงๆผมลืมไปนานมากแล้วเอามาแชร์กันนะครับเนาะอ่ะวันนี้ นะอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องรถนักหนานะครับต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆมาคุยมาบอกเล่ากันละกันนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย